พี่เจไปทำอะไรมาท้องใหญ่ท้องโตกินแล้วไม่ขี้ไม่ตดเลยหรือไงฮะ
ก็ท้องอืดมาหลายวันแล้วถ่ายไม่ปกติเลยรำคาญมากเลยแอมเอ้ย
ไม่ยากเลยเรามีตัวช่วยที่มีชื่อว่า
ดีท้อง
Happy S เนี่ยนะเออที่กินเข้าไปแล้วไม่ถ่ายเขาเรียกเป็นพนดึกหรือว่าไอ้วัตถุโบราณที่กินเข้าไปแล้วมันไม่ยอมเคลื่อนย้ายออกมาเนี่ย Happy S ทุกคืนก่อนนอนวันละซอง
อยากลองแล้วนะกล้วย
เอานี่นี่นี่เอาเอาเลยมาแล้วก็ให้คนละแก้วไปเลยอาอ่านี่เธอกินทุกคืนใช่ไหม
อืม อืม่
ทุกคืนนะกล้วย
ดีแล้ว
กินแล้วเช้ามาระบายดีมาก
โอ้โหนะกล้วยครับพุงยุบเลยครับ
มึงขแมว
เออรับประทานง่ายมากเลยครับนะกล้วย
มันมีกลิ่นไหม
มีกลิ่นครับ
กลิ่นเมลอน
เมลอนหอมๆครับนะกล้วยครับอ
หอมมากเลยนะกล้วยหอมเมลอน
อ่าจำได้ใช่ไหมว่าดีท็อกของเราชื่ออะไรจำได้ไหม
ืม Happy
Happy
S.